สวัสดีครับ อันนี้โค้ดใหม่ของ Roblox นะ นี่นะ พิมพ์ตามผมเลยนะ Amazon Friend นะ Amazon Friend เขียนว่า 2021 โอเค กด redeem เย้ ได้แล้ว โอ้โห ได้แล้ว ไปดูที่อวตาร เดี๋ยว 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 อวตารต้องปรับเป็นไซส์เวอร์ชันเดสก์ท็อป เน็ตช้าว่ะ มันจะมาเป็นหมีนะคะ หมีน้ำแข็ง โอเค แค่นี้แหละ สวัสดีค่ะ